สวัสดีครับคุณม่อนนะครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างคะหุ้น
โอ้โหดัชนีสดใส
เสียดายน่าจะเจอพี่ปรินเมื่อวันพฤหัสจะได้เก็บได้
<laughs> คือถ้าถ้าเจอผมก็คงน่าจะคาดได้
ค่ะค่ะ
ว่าคงเชียร์ซื้ออยู่แล้วในจังหวะที่ดัชนีปรับฐานแรงเป็นรอบที่สองของปีนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวไหนยังไม่มาบ้างพี่ปรินตอนนี้
นะครับ โอ้ถ้าจะบอกว่าถึงขนาดไม่มาเลยเหรอครับ
อืม
ไม่มานี่
มีไหมมีไหมหายหน่อย
ค่อนข้างจะหายากนะ
เอามาหมดแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าคือถ้าวันนี้มาก็มาพร้อมๆกันนะครับ
อืม
ยกเว้นจะกล้าจะกล้าไหมที่จะเล่นหุ้นในกลุ่มแบงก์ซึ่งวันนี้ดูแบงก์จะ underperform อย่างเนี้ย
โอเคแบงค์ อืมอืมอืม
เพราะว่าจริงๆ คงต้องบอกว่าการที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับขึ้นมาแรงนะครับ ก็คงมาจากสองเหตุผล
ค่ะ
เหตุผลหนึ่งคืออันที่หนึ่งผ่านการปรับฐานมาแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
เออใครที่ไปคาดหวังว่าจะวันนี้จะเห็นที่แบบว่าต่ำมากๆกว่าเมื่อวานคงผิดหวัง
เมื่อวันพฤหัส
เมื่อเมื่อวันพฤหัสเออหรือเมื่อวานก็ได้
เมื่อวานก็ตกต่อ
ไม่แน่นะเมื่อวานเออวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ายังมีคนหวังว่าดัชนีจะตกต่อนะ
อ๋อ
ก่อนเปิดตลาด
เมื่อกี้คนคนที่พูดก่อนพี่เขาก็หวังว่ามันจะตกต่อเขาไม่ได้ไว้ใจตลาดนะ
อ๋อเลยครับ
แล้วพี่ไว้ใจตลาดแล้วเหรอ
เอ่อค่อนค่อนข้างไว้ใจนะครับอ่า
<laughs> พี่บินไว้ใจยังไงอะว่ามา
อ่าไว้ใจ เพราะว่าเราเชื่อว่าการตกลงไปในรอบเอ่อเมื่อวันพฤหัสจนถึงวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการตกโดยเอ่อมาจากปัจจัยต่างประเทศ ซึ่งถามว่ามันมีผลกระทบกับเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญไหม
ค่ะ
คิดว่าไม่มี
ค่ะ อืม
นะครับ ปัจจัยสองปัจจัยที่ว่าคืออะไร อันที่หนึ่งก็คือจากจีน ที่ว่าดัชนีภาคการผลิตนะครับเอ่อหรือที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม ไอ ของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันร่วงลงสู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดหก ถ้าใครตามตัวเลขคงจำได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันเป็นเอ่อเลเวลที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็เลยทำให้ sentiment หรือจิตวิทยาการลงทุนเสียไปในวันพฤหัส
อืม
แล้วก็มาประจวบเหมาะกับตลาดหุ้นไทยเราสู่ภาวะปรับฐาน
ค่ะ
เพราะว่าขึ้นไป test หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไม่ผ่าน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองคือมันเข้ามาพร้อมๆกัน ก็คือความกังวลใจอ่านะครับว่า คิว อี ของสหรัฐเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปในส่วนที่เหลือของปีนี้หรือไม่
ค่ะอืม
นะครับ อันนี้แหละสองปัจจัยที่แบบเข้ามาพร้อมๆกันแล้วทำให้ตัวดัชนีตลาดหุ้นว่าไปแล้วทั่วโลก เข้าสู่ภาวะปรับฐานพร้อมๆกัน
ค่ะ
นะครับ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราเราเชื่อว่าตรงเรื่องพวกนี้ถือว่าได้เอ่อ response หรือว่า react เข้าไปในตัวราคาหุ้นในตลาด
ค่ะ
ไปไปแล้ว
ค่ะ
นะครับผนวกกับจริงๆถามว่าปัจจัยเรื่องพวกนี้มันจะมีผลกระทบกระเทือนต่อภาพเศรษฐกิจใหญ่ของเราหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่ไม่ได้มีผลกระทบนะครับขณะที่เรายังคิดว่าเศรษฐกิจไทยในเทอมของ
อืมค่ะ
จี ดี พี ของประเทศก็ยังเติบโตในระดับบวก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดก็ยังคิดว่าแข็งแรงดีอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นนี่คงจะเป็นเหตุผลที่สำคัญมากที่สุดที่ผมคิดว่าเอ่อการอ่อนลงไปนั้นก็คือโอกาสซื้อ เพียงแต่ว่า
อืม
ประเด็นวันนี้ที่ได้มาหนุนอีกแรงหนึ่งก็คือการคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางของเราก็คือแบงก์ชาตินะครับโดยกนง.พรุ่งนี้น่าจะมีการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ในมุมของผมคิดว่าน่าจะลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นระดับที่น้อยกว่าที่กระทรวงการคลัง รัฐมนตรีคลังหรือว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอยากจะเห็นคงจะเห็นอยากจะเห็นมากกว่าเอ่อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเนี้ยนะครับก็ลองดูกันว่าที่สุดแล้วกนง.จะพิจารณาอย่างไรพรุ่งนี้ก็จะทราบ
ค่ะ
นะครับ
นั่นก็เป็นข้อมูลที่คุณปรินนำเสนอนะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นเรื่องราวของพื้นฐานเป็นหลักนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ พี่ปรินถ้าสถานการณ์ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยยืนในบริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อยต้นๆนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ก็ในมุมของพี่ปรินหุ้นของพี่ปรินที่จะต้องตามมันคือหุ้นตัวไหนอย่างไรคะ
ครับ อ๋อเราเราคงให้น้ำหนักไปในหุ้นที่มีลักษณะของการ
ค่ะ
turnaround
ค่ะ
น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ
เช่นค่ะ
เอ่อใน หุ้นในหมวดอาหารที่เคยเสนอไปคราวที่แล้วนะครับซี
ค่ะ
พี เอฟ ที ยู เอฟ เอ่อจังหวะอ่อนลงมานั่นคือโอกาสซื้อนะอย่าไปกังวล
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแนวโน้มผลประกอบการในตั้งแต่ไตรมาสสองจะเริ่มพลิกกลับมาเป็นแบบว่าดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามสี่จะแรง นะครับอันนี้ฝากเป็นเอ่อ
ค่ะ
story เอาไว้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหุ้นใน เอ่อกลุ่มที่อะไรนะเรียกว่าที่ผ่านมาราคาไม่ค่อยจะ perform อ่ะแต่จริงปัจจัยพื้นฐานของเขาก็ยังคงดีอยู่ในภาพรวมของทั้งปี
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มพลังงานพอมาพูดณเวลานี้อาจจะแบบว่าโอ้ราคาหุ้นปรับขึ้นมาอีกแล้ว นะครับพวกนี้เป็นต้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยราคา
ค่ะ
laggard ตลาด สังเกตดูตอนดัชนีปรับขึ้นเนี่ยเขาก็ขึ้นน้อยกว่ากลุ่มอื่นนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ส่วนในกลุ่มแบงค์เนี่ยคงต้องบอกว่าในระยะสั้นถ้ามีเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง อาจจะทำให้ กลุ่มแบงค์ react ในทางลบอย่างวันนี้ที่เห็น นะครับอันนี้เป็นผลกระทบทางลบช่วงสั้น แต่ที่สุดแล้วก็ก็จะไม่ก็จะไม่มีอะไรที่รุนแรงนะครับเอ่อถ้าเทียบกับตอนปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
จะได้รับประโยชน์ก่อน นะครับแต่พอตอนดอกเบี้ยลงเนี่ยกลุ่มแบงก์เหมือนจะดูเอ่อเสียประโยชน์เป็น
ค่ะ
ไปในช่วงสั้นนี้นะครับแต่ที่สุดแล้วเดี๋ยวก็ปรับสมดุลขึ้นมาใหม่
จากสเปรด อ๋อค่ะ
จริงๆถ้าใครกล้าก็อาจจังหวะซื้อในช่วงที่อ่อนลงช่วงนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ กลุ่มแบงค์ที่ควรต้องลงทุนตัวไหนคะ
ครับ กลุ่มแบงก์เรายังคงให้น้ำหนักที่ดีสำหรับตัว เอส ซี บี กับ เค-Bank เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะ ทำไม เค-Bank โดนกดหนักจังเลยคะ ทั้งที่ตลาดเด้งกลับมาแต่เค-Bank
เอ่ออ่าฮะ
โดนกดถอยลงไปเรื่อยๆค่ะ
ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นการไปพิจารณาเรื่องของพวกเอ่อโครงสร้างเอ่ อะไรนะพอร์ตเงินกู้ของเขาหรือเปล่านะครับว่าอาจจะมีสัดส่วนของเอ่อตัวที่ไปอิงกับตัวอัตราดอกเบี้ยที่เป็นเป็นเอ่อที่เรียกว่า
ทำไมคะ
fix กับกับ float นะครับ
อื
อือฮึ
มค่ะ
คือถ้ามันมันมันจะไปมีผลในตรงนี้แหละนะครับเวลาที่พิจารณาปรับเพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสัดส่วนของอัตราดอกเบี้ยในในการปล่อยกู้ของเขาเนี่ยมีของการเอ่อ ตรึงเอาไว้แบบคงที่หรือว่าการลอยตัวที่ที่สูงกว่า
อืม
ก็จะได้ผลบวกผลลบที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ครับ
อืม ถ้า KBank จะซื้อซื้อตอนนี้ใช่ไหมคะ สองร้อยห้า บาท หรือว่าเท่าไหร่คะ
เอ่อผมคิดว่า พอได้นะครับในเชิงของถ้าเผื่อจะเล่นเพื่อการลงทุนอีกนิดหนึ่งนะครับหรือบริเวณสองร้อยบาทต้นๆเนี่ยคิดว่าพอใช้ได้ครับ
ค่ะ ตัวกสิกรไทยนะคะ
กสิกรไทยครับ
ราคาพื้นฐานทั้งปีที่มองเท่าไหร่คะ
อ๋อถ้าเป็นพอดีทางของเราคงจะอิงกับเอ่อ consensus ของตลาดซะมากกว่า
ค่ะอ๋อค่ะ
นะครับพอดีว่าเอ่อตัวนี้เราเรายังไม่มีนักวิเคราะห์ที่ที่ดูแลโดยตรงครับ
อ๋อ ก็เท่ากับตลาดนะคะ
ครับ
อืมอืมอืมโอเค
ก็ถ้าเป็นตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับว่าตลาดสำหรับ KBank นี่เขาให้กันอยู่ที่ประมาณแถวๆไหน
ค่ะ KBank อีกตัวหนึ่ง
ที่เห็นในเชิงของราคา
อืม ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็วิ่งอยู่ระดับราวๆสองร้อย สามสิบสี่สิบกว่าบาทเนี่ยนะครับ
สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบนะคะ
อ่าครับแถวๆนี้กัน
อ๋อก็ได้ upside อีกสิบยี่สิบบาทนะคะ
ก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ตัวอื่น เอส ซี บี นี่ก็ยังยังไม่ได้ย่อมาก ยกเว้น KBank ที่ย่อหนักเลยนะคะ
อ๋อครับอืม
เอ้ยอ่าใช่
อ่าเปรียบเทียบกันใช่ใช่ถ้าเทียบเอส
อ่า แดงเหมือนกันละ
ซี บี ก็ลบไป ศูนย์จุดห้า บาทตอนนี้
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้สำหรับหุ้นในกลุ่มที่คุณปรินตามนะคะ พลังงานแล้วก็อาหาร
ครับ อ่ะครับ
แล้วก็กลุ่มแบงค์นะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวอื่นนี้ไม่ได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
ตัวอื่นดูแต่ว่าคือราคาเขาปรับขึ้นมาดีอย่างสมมุติตัวหนึ่งที่เราแนะนำไปในช่วงวันปรับฐานวันแรกเลย
อืม ค่ะ
นั่นก็คืออย่าง Powerline แต่ราคาดีดขึ้นมาแบบ
เปิ้ล
สองสาม วันนี้ดีมากจนเพิ่งวันเมื่อตอนบ่ายเนี้ยที่
อ๋อ
Powerline เพิ่งจะอ่อนตัวลงอันอันนี้คือแบบว่าเราเรียกว่ามันมี
อืม
target ไปเยอะมากนะครับ
อืมอืมอืม
ขึ้นมาสามวันต่อเนื่องเราเราพอใจละแต่ว่าถ้าจะถามมาถามว่าให้แนะนำในรายการนี้ก็คงแนะนำไม่ไหว
พื้นฐานหรือว่าเทคนิคคะที่พี่ปรินให้ Power Line
อ๋อใช้ ราคาพื้นฐานครับ
พื้นฐานตัวนี้มีราคาเท่าไหร่คะเปิ้ล
เอ่อที่สี่บาทเก้าสิบ
อื
นะครับ
ม อืม อืม อืม
ก็อาจจะแบบว่าอัพไซด์ไม่เยอะละถ้ามาพูดคุยณเวลานี้แต่ว่าถ้าใครตามบทวิเคราะห์เมื่อวันพฤหัสเป็นต้นมาเนี่ยพอดีเราแนะนำมาสามวันต่อเนื่องเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้ว True ได้ตามไหมคะ
True เหรอครับ True ก็คงเอ่อต้องบอกว่าเขากำลังถูกเอ่อเล่นเก็งกำไรในประเด็นข่าวที่บอกว่าจะมีเรื่องของการตั้งกองทุน
ค่ะ
นั่นนะครับที่บอกว่าจะมีเรื่องของเอาสินทรัพย์ที่มีอยู่มา เข้าสู่กองทุนอะไรพวกนั้น
ในแง่พื้นฐานพี่ปินมองว่ายังไงคะ
เออแต่ว่าถ้าในมุมของเราเราจริงๆในเชิงพื้นฐานเราไม่ได้ค่อยชอบ
ค่ะ
หุ้นทรูมากนักนะครับแต่ว่าเอ่อประเด็นช่วงสั้นอาจจะเป็นการเข้ามาเก็งกำไรจากเรื่องที่ว่านี้นะครับก็เลยทำให้ดูแบบว่าโดดเด่นมูลค่าการซื้อขายเป็นที่หนึ่งในตลาดตอนนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและต่อเนื่องต่อถึงสัปดาห์นี้นะคะ True นั่นเองนะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะพี่ปินก็ไม่ได้ตามพื้นฐานเขา
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ปรินค่ะ
ครับสวัสดีครับ